กินไนท์คํำคืนแห่งอิสรภาพทางการกินคำถามท,ที่ผมอยากจะถามพวกคุณก็คือว่าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมมันเป็นปัญหาเวลาคุณนึกเมนูออกนะ,ะว่ามันชื่ออะไระแต่จําไม่ได้ว่ามันอยู่ร้านไหนเ,ออเคยไหมออดิฉันเคยเป็นออนึกออกนึกประเภทของอาหารออกแต่ว่านึกชื่อร้านไม่ออกบางทีนึกออกแค่รู้สึกว่าอยากจะทานอะไรที่มันเป็นแบบ เป็นดุนดุนหรือว่าเป็นรกหรือว่าเป็นกรอกหรือว่าเป็นอ้วนความง่ายมันอยู่ที่สมมติว่าเรากดเข้าไปในกรฟแล้วเรากดเซิร์ชเส่นสเต็กมันก็จะขึ้นมาเลยว่าเป็นสเต็กสามยานหรือว่าเป็นสเต็กลุงหนวดหรือว่า ช็อปเปอร์ช็อปเปอร์ใชรช็อปเปอร์ช็อปเปอร์เองอะไรอะไรอะอะไรอะนี่อยู่เฉยๆพี่ขอโทษทิ้งให้น้องมานั่งอยู่ตรงนี้พี่ขอโทษจริงเอาไปให้อีกร้อยคะแนนเอาไปให้อีกร้อยคะแนนเขาไม่ได้เล่นนะเขาไม่ได้เล่นเลาเก็บไว้ก่อนสะสมไว้เฮ้ยไม่มีเตี้ยมอะไรทั้งนั้นเลยตรงนี้มีอะไรกินเยอะแยะเลยนี่เป็นคะแนนที่มาเหรเนี่ยใช่ถ้าเกิดเราคิดไม่ออกเราสามารถทำอะไรได้นะสิ ก็สมมติถ้าเกิดเราเจอร้านที่เราชอบไว้ใช่ไหมคะเราก็สามารถกดเฟเรอร์ริลได้ถ้าหลัเรากลับมาเราไม่ต้องมานั่งหาให้นานจริงอะกดเฟเรอร์ริลด์เราเจอร้านที่เราชอบได้เลยค่ะแล้วเรากดเฟเรอร์ริลคนมาส่งได้ไหมได้ได้ นี่ยจคุณน้องบอสเนี่ยน้องบอสต้องมาสุดที่เรีกเวสนี้เดี๋ยวแกรฟพูดจะไปทำแอปพลิเคชันเสริมให้ครับว่าคุณเลือกอาหารเลือกเมนูเลือกร้านแล้วคุณเลือกคนส่งได้้เกมที่แล้วเนี่ยครับทางนี้ได้เริ่มต้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเกมเกมนี้นะครับทีมของคุณได้เริ่มก่อนครับทีมจุเกของเรากับเกมไม่ล่นจ้าพอละสิบคะแนนวิธีการเล่นจะเป็นอย่างนี้ครับ หัวหน้าทีมคุณเพชรเนี่ยจะยืนอยู่ตรงนูน้นค,คำใบ้จะขึ้นข้างหลังพอ,อคำใบมันขึ้นข้างหลังเพชรจะใบ้ให้กับลูกทีมที่ยืนอยู่ตรงนี้หนึ่ง <1, S 2> สองหรือสามสลับกันเองตามใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันใบขึ้นมาข้างหลังแล้วเนี่ยนะครับเขาใบมาเราตอบปึ๊บเราตอบคําตอบที่ถูกต้องเสร็จเรียบร้อยข้อที่หนึ่งคนที่สองตอบมาอีกคุณต้องจําคนแรก ซ้ำคนแรกแล้วก็มาบอกคําตอบให้คุณคนที่3นี่จะต้องซ้ำคนที่1คนที่2แล้วก็คนที่3ทางนี้ครับพร้อมหรือยังพร้อมเมนูอาหารนะพร้อมเขคำจําที่ครับเชิญนี่คนแรกใช่มใครจะเป็นคนแรกเชิญเลยใครแข่งคนสุดท้ายแล้วกันนี่คือคนแรกเหตุพร้อมไหมครับพร้อมถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเริ่มครับอันนี่ไหนอ่ะอันนี้อะไรพอพอคอมุยย่างอ่าเก่งมากเอาต่อไป จกจกขาเหนียวเป็นพอที่ตายอีกนิดนึงจีตอส้มตำส้มตำไอ้ทรันี่พอดีไหมผูย่างส้มตำมูย่างส้มตำอยู่ในหมวดเดียวกันเลยอะไรใส่ข้าวคั่วใส่ข้าคั่วเปรี้ยวลาบเออลาบอะไรุดลหมูเออลาบเออบเออคำตอบเธอคือลาบหมูลาบหมูวอันแรกคือของพวอะไรนะไม่รูู้้ย่างส้มตลาบหมูอนแรเลอ้าวต่อวนกลับไปหัดใหญ่อร่อยหั่ใหญ่หอยทอด ไก่ทอดทอดหมูย่างส้มตามล่บหมูหอยทอดหมูหอยทอดไก่ทอดหมูย่างส้มตำลหมูไก่ทอดเ้าสิงโตตุ้งแช่ผักตุ้งกวางตุ้งตุงแช่ตุ้งแช่สนปลาไหลปลาไหลอะไรอะไมาไหลคเบนป้าชุ่มุกุ้งผดพิถนดํากุ้งผดพิถีําก้ม่วดิว อะไรไม่เคยดูท้องอะไรไม่เคยดูเจ้าหนดนี้เจ้าหนดนี้คุ้ยตีต้องฟังแตฮะแตเสือตาสรู้ใช้เครืคลายเสือร้องไห้อันแรกคืออะไรข้อวหมูย่างส้มตำลาบหมูไก่ทอดผู้ชายแตะปาเสือร้องไห้ต่อเร็วต่อเร็วหม้อเป็นหม้อสุกี้อ่า เดือดเดือดเดือดเนียรน้ำต้มนี่เนี่ยนี่เนี่ยต้มจิ้มจิ้มจุ่มเผ็ดเผ็ดจิ้มจุ่มเผ็ดไม่ใช่เผ็ดเผ็ดไม่ใช่หรอต้มจิ้มต้มถูกต้มต้มไอ้นี่ไงเล้งเล้งซ่บไม่ใช่ไม่ใช่ต้มมีคำว่าต้มรู้มีคำว่าต้มแล้วไอ้มายังไงพูดไปเปรี้ยวเปรี้ยวมันมีแซ่บจบแล้วเหรอพอหมูดิ้งย่างส้มตำลาบหมูไก่ทอดอะไรวะ ใกล้ใกล้กล้อ๋อุ่งจลป้า โอ้ยากยไหมยากกับที่กับอะไรยากตรงไหนไอ้คนใป้นี่นี่มาถึงเพิ่เฮ้เฮ้เฮ้ยเ่อเออมีตะกี้มีพูดทั้งต้มมีพูดทั้งแซบไม่รวมกันสักทีนึงเออเผ็ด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 เออเออมีต้มมีต้มแซบไม่ใช่มีต้มพูดแซบไปแล้วเหรอพูดไปหมดแล้วเอาหรอกเขาได้ไปทั้งหมดนะครับ เจ็ดที่จ้ำแข็งคุณ10เท่ากับ70บวกของเก่าอีก40นะครับนำาเม่ก่อน1 1 0ยคะแนนเขาเซตสแตนดาร์ดไว้สูงมากคุณได้เห็นแล้วว่าต้องแข่งขันกันอย่างไรเขาได้ไปเจ็ดถ้าเรา8หรือ9นี่เราเท่เลยอ่ะทำได้ไหมทำได้ทำได้ไหมทำได้ไม่ได้ยินทำได้ไหมไปที่ เรจีบมันเรียกเราดอมไปมาไปพวกเราทีมชายล้วนกันไปมาดูทรงเราด้วยคนนดียวพร้อมนะครับครับผมพร้อมแล้วเริ่มครับลัานนาถ้าถูกโอเคถูกไปอันต่อไปผักเยอะเมีน้ำจิ้มสุกี้เส้นถูกแล้วสุกี้ลัานนาสุกี้ไปแถวแถวเยาวราชเผ็ดเผ็ดใส่พริกไทยนะหอยทอด ก๋วยจั๊บถูกต้องครับร้านหน้าสุกี้ก๋วยจั๊บโอ้ยอองตองอองตองอะไรดังๆอุ้ยข้าวซอยอ้าวทวนร้านหน้าสุกี้จับเลี้ยงเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลยสุกี้ก๋วยจั๊บข้าวซอยอยู่ประตูผีผัดไทยถูกต้องสุกี้ก๋วยจั๊บผัดไทยร้านหน้สุกี้ก๋วยจั๊บข้าวซอยผัดไทยถูกต้อง น้อมีคำว่าเป็ดแต่คนไทยกินอะไรครับคนไทยกินคนไทยกินอะไรข้าวหน้าเป็ดถูกต้องครับข้าวสุกี้ลาดหน้ากม่อะไรอะรอะไรอะไรอะไก่อนลาดนาสุกี้ก๋วยจั๊บข้าวซอยอะไรอะไรลับไป อะไร <S 2> <S 2> อะ่ะข้าซอยอะไรออะไรอะไรอะไรผัดไทยผัดไทยคนไทยกินอะไรข้าวข้าวหน้าเป็ดอะไรวะเนี่ยข้าวมันไก่ไอ้ไ uh อ้ยอ้ไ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 อ้อ้ซุ้ข้าอ้ไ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 อ้าอ้ไอ้กอ้ับ้้าอ้อ้ไอ้อ้ไ้ไอ้ไ้า้ไ้อ ข้ามันไก่ตอกซุ่มเ <c oughs> ข้าเข้าหมูดัง ตอกสูงข้าวหมูใช่ได้แล้วต่อคนไหนกินข้าวใช่นรวมกันข้าวผัดทวนวเลยครับทวนเลยรัดหน้าสุกี้ก๋วยจั๊บข้าวซอยผัดไทยข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวผัดพอแล้วพอแล้วเี่เออเป็นเส้นมีน้ำแล้วก็นี่เล่นกี่ชั่วโมงนั่งเถอะ เสียคูณนี่แหละตักี้เนี่ยเขาได้ไป7คูณสิบเท่ากับ70หวใส่สีก40นำอยู่110คุณต้องได้8ถึงจะชนะแล้วพวกคุณทักไปได้ทั้งหมด9 9้9คูณ10บเทากับ90วชัน3ะนะครับชนะไป125ต่อ1น0 เขาจะแพ้สำหรับ<ช>เกมเกมนี้แต่คะแนนสะสมของเขานี่สูงมากๆอย่า <cerca> ลืมนะครับ <todas> มีร้อยหนึ่งมีอีกร้อยสิบตอนนี้นำอยู่สองร้อยสิบแล้วนะครับคุณมีแค่125 <S 2> <S 1 2 5โอร้อยยิบห้าโอ้ยเนเกฟอรี่เอสตอนนี้มีคะแนนเท่าไหร่ร้อยห้าร้อยห้าับนี้ไหมคะ อ,นะอันนี้มีอยู่220ค่อยยี่สิบค,ค,ค่ะชนะไปเลย,ะย,เยจะได้เอาเลยชนะไปเลยก็นนไ,ได้เอาไปเล่นที่มือนะเมนูทั้งหมดวันนี้ที่เราได้เล่นกันไปนะครับสามารถสั่งได้ทาง Grab Food นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับอย่าลืมใส่รหัสนี้ครับกินไหน G I N N I G H T รับส่วนลดเพิ่ม 80%ถูสูงสุด80บาทตั้งแต่วันนี้จนถึง4ตุลาคม2563นะครับเพราะฉะนั้นแอดกันไปเลยเอาละเดี๋ยวดูกันครับว่ายังไงกันบ้างทางนูน้นอยากจะลงมาเล่นแล้วอ,อยากมากๆนะครับกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะครับกับ Grab Food Present ห o l l y w o ูด <ib> กินไหนค้ำคืนแห่งอิสรภาพทางการกินแบบนี้ได้ใหม่ติดตามผ่านทางฮ้ย hey! Facebook ่าแล้วก็ o u t u b e ครแล้วก็ Iron Man ย้ำนะครับว่าตอนนี้เรามีโปรนะครับแคมเปญลดแรงสุดของปีนะครับดีลสูงสุด50%หนึ่งแถมหนึ่งตั้งแต่วันนี้จนถึง4ตุลาคม2563วันนี้ลากันไปก่อนนะครับมาดูกันครับว่าคราวหน้าใครเจอใครสวัสดีครับสวัสดีครับ